สิไม่เซฟขอว7 1ไฟขอไฟ 2ดับเพลิง 3กู้ชีพข้างเคียง ออกวสีร่วม รถ ที่อื่นมามันจอดให้มันจอดให้มันจอดตูดเลน มา ดวนชุมแสงได้ ลำดวนชุมแสง สีภูมิผู้สำราญ มาทางนู้นจอด
ក៏អុយមនុស្សយើងក៏អុយอยู่ត្រង់។
ช่วงสงกรานต์สงกรานต์นี่คนกลับเยอะกว่าปีใหม่นะครับ
ในระดับอำเภอ จะสั่งการทุกอย่างแต่เราจะมีเลขาปลัดทำงานแบบนี้ไม่ได้ปลัดต้องทำงานตัวนี้ยืน ให้เรารายงานตัวว่า
แนวนั้นเลยนะครับ ก็คือมาถึงปุ๊บท่านไปรายงานกับผู้บัญชาการเหตุการณ์ก่อนก็คืออำเภอนะครับ
โค้งจะโค้งมาแบบนี้ครับ อันนี้หนึ่งตรงนี้เป็นร้าน มนัสอลูมิเนียมนะครับ โอเค ผู้บาดเจ็บกี่รายพี่น้อย เลนทิศตะวันออก กระบะชนกระบะ
กันรงค์ครับผมตอนนี้เหตุการณ์มีรถกระบะบวกกับรถกระบะ มีคนไข้เกิน10 ราย ตอนนี้มีเหตุประกายไฟเพิ่มในรถกระบะตอนนี้ได้รับแจ้งไปยัง แม่ข่ายแล้วว่าขอว7รถ ดับเพลิงและก็ว7รถกู้ชีพข้างเคียงและ ตำรวจ แล้วครับตอนนี้กู้ชีพอันตรงมีกำลังพลมาด้วย3 นายครับกำลัง standby อยู่ครับ
แล้วการถล่มทำอะไรกับตรงนี้บ้างอ่ะ
นำคนไข้สีเขียวออกมาแล้วครับที่เหลือคนไข้ที่เจ็บ ที่ลุกไม่ได้แล้วก็ ยังไม่ทราบเหตุการณ์ว่าสี่ยังไม่เสร็จครับผม
โอเค กระโดดอย่าลืมปักตัวเบื้องต้นด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยก่อนที่ตำรวจจะมาถึงวัดหนองอะไรนอก นี่ไป
ต้องฟังคำสั่งผมคำเดียวก็คือ ในนามของผอ.ศูนย์ของอำเภอนะครับถ้ามีอะไรคือมาคุยกันที่ณตรงนี้เป็นศูนย์บัญชาการเพราะฉะนั้นก็คือทางศูนย์กระทรวงคุณต้องมาคุยกับผมที่นี่
โอเค
ครับตรงนี้
เสร็จแล้วกู้ชีพทีมเอกสังแจ้งลูกข่ายผู้สถานีทราบว4นี้เกิดเหตุว40ผู้บาดเจ็บมากกว่า10ราย รถกระบะชนกระบะ พิกัดบ้านแจงแมงตำบลกันทารมอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ลูกข่ายที่จะว4ร่วม ให้แจ้งเข้ามาได้เลย สว่างดักฟัง
เปิดวอด้วยเปิดวอด้วยเปิดวอด้วย
นะครับจะจด นี่อภิสิทธิ์ของรถน้ำก็ไปก่อน นี่ทำได้จริงครับเพราะเพื่อเตรียมดับไฟ ดับเลยไหมครับ อย่าง รายงานตัวก่อน
ผม จ่าสิบเอกถนอมกำจากเทศบาลกระสังนำรถดับเพลิง ขาดความจุ 5,000 ลิตร พร้อมปฏิบัติงานครับ
ผู้จัดการบอกว่า จะดับเลยไหมดับไม่ได้